ครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับ คือการแยกตัวประกอบเนี่ยมันสามารถใช้ได้หลากหลายวิธีเลยนะครับ แล้วแต่เราถนัด แต่ในคลิปวันนี้ครับจะสอน โดยวิธีการหารสั้นนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ โจทย์เขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบต่อไปนี้เช่น อย่างข้อแรกครับ ให้แยกตัวประกอบของหนึ่งร้อยว่า หนึ่งร้อยเนี่ยเมื่อแยกตัวประกอบมาแล้วจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับอ่ะ อย่างเราแยกตัวประกอบหนึ่งร้อยเลยโดยใช้วิธีการหารสั้นนะครับ ให้เราทำแบบนี้ครับก็คือว่าอ่ะเดี๋ยวขอเขียนขึ้นอีกบรรทัดหนึ่ง หนึ่งร้อยอ่ะแล้วเราก็เหมือนกันครับตั้งหารสั้นเลย คือ เราจะใช้จำนวนเฉพาะหาร นะครับการหารสั้นแบบนี้ เราจะใช้จำนวนเฉพาะเท่านั้น ที่ มานำมาหารนะครับเช่นหนึ่งร้อยเนี่ย ให้เรา หารด้วยสอง สองเป็นจำนวนเฉพาะนะครับก็จะได้เป็นห้าสิบอ่าห้าสิบแล้วสองเนี่ยมันยังหารได้ต่อ หารสองได้เพราะว่าสองมันเป็นจำนวนเฉพาะ อ่ะแล้วก็หารต่อเลยครับ ก็ได้เป็นยี่สิบห้าทีนี้เนี่ยยี่สิบห้า สองมันหารต่อไม่ได้แล้วนะครับจำนวนเฉพาะ สอง สาม สามก็หารไม่ลงตัวถ้าสี่เออสอง สามจำนวนเฉพาะตัวถัดมาจากสามก็คือห้าอ่ะห้าหารลงตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็หารด้วยห้าต่อได้ อ่ะเราก็หารด้วยห้าครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้าทีนี้เหลือห้า ห้าก็หารลงตัวอีกครั้งหนึ่งก็ห้าจะเหลือหนึ่งห้าหนึ่งห้า พอถ้าเกิดว่ามันเหลือหนึ่งแล้วเนี่ย ถือว่าสุดแล้วเราจะจบ ที่คำตอบสุดท้ายเป็นเลขหนึ่ง นะครับแล้วการแยกตัวประกอบแบบนี้เนี่ยให้เรานำเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายหารตรงนี้เนี่ย มาเขียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเขียนได้ว่าหนึ่งร้อยมันคือสองคูณสอง คูณห้า แล้วก็คูณห้า แบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วสังเกตได้ว่า ตัวเลขที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมด นะครับ อ่าโอเคซึ่งแบบนี้เนี่ยเราสามารถเขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือสองมันคูณกันสองตัว ก็มีค่าเท่ากับสองยกกำลังสอง ห้ามันคูณกันสองตัว ก็มีค่าเท่ากับห้ายกกำลังสอง แบบนี้พอเข้าใจไหมครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งนะครับ สามร้อย อ่ะเหมือนเดิมนะครับเราก็แยกตัวประกอบของสามร้อยเลยแล้วก็เอาสามร้อยตั้งนะครับแล้วก็ หารด้วยทีเนี่ย จำนวนเฉพาะเราก็ไล่ไปครับสองอ่ะสองได้เราหารสองกันเลย สองหารสามร้อยจะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอ่ะมันลงท้ายด้วยศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยสองก็ <coughs> หารต่อได้ ก็ได้เป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ ได้เป็น เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เนี่ย สองหารต่อไม่ได้แล้ว เราก็ดูจำนวนเฉพาะตัวถัดไป สอง สอง สาม สาม หารได้ไหมอ่ะ สาม ก็หารได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็หารด้วยสามเลยครับ อ่าได้เป็น ยี่สิบห้า อ่ะ ยี่สิบห้า สาม หารต่อไม่ได้แล้ว ถัดมา ยี่สิบห้า อะไรหารได้ ห้า หารได้จริงไหมครับ อ่ะ แล้วก็หารด้วยห้าเลย ห้า ห้า ยี่สิบห้า ลงท้ายด้วยห้า ก็ห้าหารต่อได้จะเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเหลือหนึ่งเนี่ย แสดงว่ามันสุดแล้วนะครับ มันสุดแล้ว ให้เรานำตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เนี่ย ให้เรานำตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เนี่ย มาเขียนคูณกันนะครับ จะมีค่าเป็น สอง คูณกันสองตัวนะครับ สองคูณสอง คูณสาม แล้วก็คูณห้า คูณห้า ซึ่งแบบนี้เนี่ย เราสามารถเขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งได้นะครับ สองเนี่ยมันคูณกันสองตัว จะมีค่าเท่ากับสองยกกำลังสอง คูณสาม สามมันมีหนึ่งตัว เราก็เขียนเป็นสามยกกำลังหนึ่งก็ได้ แล้วก็ห้ามันคูณกันสองตัว ก็มีค่าเท่ากับห้ายกกำลังสอง แบบนี้เราก็เขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค พอเข้าใจนะครับ ถัดมาครับ เรามาดูข้อสุดท้ายแล้ว ข้อที่สามครับ สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะ แล้วก็ทำการแยกตัวประกอบโดยใช้วิธีการหารสั้น แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็เขียน สี่ร้อยห้าสิบ มา จากนั้นเราก็ทำการหารสั้นนะครับ เราดูจำนวนเฉพาะ เราจะใช้จำนวนเฉพาะในการหารนะครับ อ่า สี่ร้อยห้าสิบ หารสองได้ลงตัวนะครับ แล้วก็หารด้วยสองเลยเลย สอง สอง สี่ สอง สอง สี่ ทดหนึ่งนะครับ สอง ห้าสิบ อาจจะได้เป็น สองร้อยยี่สิบห้า ทีนี้เนี่ย สองร้อยยี่สิบห้า เนี่ย อะไรหารได้ต่อครับ สาม ได้ อ่ะ แล้วก็หารทำการหารด้วยสามได้เลยครับ อ่า สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ทดหนึ่ง สาม ห้าสิบห้า จะได้เป็น เจ็ดสิบห้า อ่า เจ็ดสิบห้า สาม เนี่ย ก็ยังหารได้อีกนะครับ แล้วก็หารด้วยสามไปจะได้เป็น ยี่สิบห้า ทีเนี้ย ยี่สิบห้า เนี่ย เราก็หารด้วยห้าได้ ก็ได้ห้า อ่ะ หารด้วยห้าอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้หนึ่ง แสดงว่ามันสุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นการแยกตัวประกอบให้เรานำเลขที่อยู่หน้า ตรงนี้เนี่ยนะครับ มาเขียนกัน สี่ร้อยห้าสิบ มันก็จะมีค่าเท่ากับ สอง คูณสาม คูณกันสองตัว แล้วก็คูณห้า สองตัวนะครับ ซึ่งเราก็เขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับสองคูณสามยกกำลังสองแล้วก็คูณกับห้ายกกำลังสอง สองเนี่ยจะเขียนเป็นสองยกกำลังหนึ่งก็ได้ หรือว่าไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรยกกำลังหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่าเดิม นะครับอ่าโอเค พอเข้าใจนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นหนึ่งวิธีในการแยกตัวประกอบนะครับ แยกตัวประกอบเนี่ยมันได้ใช้ได้หลายวิธีเลยนะครับ แล้วแต่เราถนัดนะครับอ่าโอเคนี่ก็เป็นวิธีการหารสั้นนะครับ สุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อลงคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ